สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคนฮะปีใหม่นี้ผ่านเข้ามาถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วแต่นี่คือคลิปที่สองของผมเองโอ้โห หายหน้าหายตากันไปหลายวันนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนยังคงไม่ลืมกันนะฮะไม่ว่าจะลงคลิปมากลงคลิปน้อยก็ยังคงให้การต้อนรับแล้วก็สนับสนุนร่วมพูดคุยร่วมกดไลค์กดถูกใจกันเช่นเคยเนาะขอบคุณล่วงหน้าครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคนี้แน่นอนนะครับว่ายุคนี้ก็คือยุคของเขาแต่จะสานต่อความยิ่งใหญ่นั้นไปได้อีกหรือไม่หรือว่าจะสิ้นสุดยุค อีกไม่นานเกินรอเราจะได้ทราบคำตอบตรงนี้กัน เป็นใครไปไม่ได้ครับท่านเซอร์ลุยส์แฮมิลตันวันนี้เราจะมาคุยถึงนักแข่งหมายเลข สี่สิบสี่ ของทีม Mercedes คนนี้เพราะว่า วันนี้ครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ของเจ้าตัวนะครับก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ให้กับท่านเซอร์แล้วกันเนาะ ก็เลยจะขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่ดู เอฟ วัน มาอย่างยาวนานผมเข้าใจว่าเยอะมากแหละในช่องนี้ที่ตามผมมาเนี่ยแล้วก็ติดตามแฮมิลตันมาเจ็ดสมัยที่ได้มา ที่จริงมันก็มากกว่านั้นแหละนะฮะแต่แน่นอนว่าทุกความสำเร็จทุกความผิดหวังทุก moment ทุกอะไรต่างๆคนที่ชอบหรือคนที่ไม่ชอบเขาเพราะว่าอะไรอย่างไรนะครับมีข้อมูลมีอะไรมาบอกมาเล่ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยจะได้เป็นวิทยาทานกับผมด้วยหรือกับเพื่อนๆที่ติดตามอ่านคอมเมนต์ผมว่าสิ่งนักอ่านคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากแน่ๆใช่ไหมในช่องนี้เนาะ สำหรับในวัย สามสิบเจ็ด ปีในตอนนี้แก่หรือยังฮะสำหรับกีฬาชนิดนี้ มันก็แก่นั่นแหละแต่ถ้าเราดูศักยภาพของท่านเซอร์ไม่ว่าจะเป็น ประสบการณ์ความสำเร็จอันยาวนานที่เจ้าตัวเนี่ยเก็บเกี่ยวมาอย่างเรียกว่าสุดๆนั่นก็ประเด็นหนึ่ง ร่างกายที่ดูแลดีเหลือเกินยัง fit and firm อยู่เลยนั่นก็ประเด็นหนึ่ง ยังอยู่ในทีมที่พร้อมที่จะป้อนรถที่เรียกว่าได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องก็อยู่ละแต่จะได้เปรียบมากน้อยอย่างไรเนี่ยก็ยังไม่ทราบได้นะเพราะว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรในปีนี้เนี่ยนั่นก็ส่วนหนึ่ง ดังนั้นจะบอกว่าเขาก็คือหนึ่งในนักแข่งหัวแถวอยู่แล้วเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เป็นการอวยกันแบบออกนอกหน้านอกตาใช่ไหม ต่อให้ผมบอกว่าเขายังคงมีโอกาสที่จะเรียกว่าแย่งแชมป์โลกมาจากแม็กซ์เวอร์สตัปเปนได้หรือเปล่าผมก็ว่ามันก็ต้องมีล่ะ จะมีโอกาสมากโอกาสน้อยมันก็ว่ากันไปตามสถานการณ์จริงตอนลงแข่งวันอาทิตย์ก็ค่อยลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะทุกคน แต่ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นนะฮะถ้าเราจะไม่อคติเกินไปเนี่ยก็ควรจะปรบมือควรจะชื่นชมใน ความมุ่งมานะความเรียกว่าอดทนอดกลั้นแล้วก็ต่อสู้กับทุกสิ่งอย่างนะครับเพื่อที่จะได้ให้ก้าวขึ้นมาในเวทีของกีฬาระดับโลกแบบนี้ที่ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับที่จะแบบว่ามีใครสักคนหนึ่ง โผล่เข้ามาได้นะฮะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะเก่งอย่างเดียว หรือคุณจะมีพรสวรรค์อย่างเดียว หรือว่าคุณจะมีอะไรก็แล้วแต่เพียงอย่างเดียวแต่ มันจะต้องมีหลายอย่างนะฮะ เอฟ วัน เนี่ยเป็นกีฬาที่เรียกว่าลงทุนสูงครับ อาจจะมีเพื่อนๆบางท่านอาจจะมักจะเข้าใจนะฮะในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งทุกวันที่บอกว่า ถ้าพูดถึงกีฬานะถ้าจะไปเล่นอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวถามว่าเนี่ยคุณปุ้ยจะไปเล่นกีฬาอะไรผมจะไปตีกอล์ฟเขาโอ้โหตีกอล์ฟนี่ก็คือกอล์ฟเป็นกีฬาของคนรวยนะเว้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ฮะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ส่วนหนึ่งนะผมยังมองนะกีฬาแห่งคนของคนรวยโดยแท้จริงนี่ก็คือ เอฟ วัน นี่แหละ อ่านะครับถ้าบอกว่า เอฟ วัน ไม่ใช่กีฬาของคนรวยเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่เพราะอะไรฮะทุกคนลองไล่ดูรายชื่อผมไม่เอ่ยนะว่าเป็นใครบ้าง นักแข่ง เอฟ วัน ในยุคปัจจุบันเนี่ย เอาจริงนะครับส่วนมากก็คือมีแต่ลูกคนมีตังกันทั้งนั้นน่ะ ถึงจะไม่ทั้งหมดก็แล้วแต่ละนะแต่สรุปก็คือ ก็คือรวยอ่ะ เออมีตังพอสมควรมีตังระดับหนึ่ง บางคนเนี่ย ถือว่าขั้นเข้าขั้นสุดๆเลยล่ะ นั่นก็คือมันจะต้องมีตังมี background มีผู้สนับสนุนมีช่องทางมีเส้นสายมีอะไรถึงจะวิ่งเข้ามาได้ไม่ใช่ว่าเก่งเพียงอย่างเดียว แต่ ลูอิสแฮมิลตันนะฮะ ในตอนที่เขาขึ้นมาใน moment ตอนสมัยก่อนเนี่ย เอฟ วัน มันยังไม่ใช่แบบนี้นะฮะ มันยังแบบประมาณว่าโอเคล่ะถ้าคุณเก่งจริงๆคุณเจ๋งจริงเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะมีคนมองเห็นมีคนอะไรคุณบ้าง หรือมีโอกาสดีๆบ้าง แต่นั่นก็คือมันเป็นช่วงเวลาสิบกว่าปีผ่านมาเนี่ยถ้ามาเทียบกับในตอนนี้เนี่ยในตอนนี้มันปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าคุณจะต้องมีกลุ่มทุนเนี่ยหนุนหลังมาพอสมควรแหละจะมาจากญาติพี่น้องมาจากพ่อจากแม่สนับสนุนมาจากอะไรยังไงก็แล้วแต่เรียกว่าขุนกันตั้งแต่เด็กนะฮะ กว่าที่จะเข้ามาตามเส้นทางต่างๆเนี่ยมันมันมัน อาจจะมีตรงนั้นแต่ผมอยากจะบอกว่าแฮมิลตันเขาต่อสู้มาที่ไม่ควรจะไปอคติก็คือในเรื่องของ การเรียกว่าเขาเป็นนักแข่งถ้าผมจำไม่ผิดข้อมูลตรงนี้ถ้าผิดพลาดขออภัยนะรีบออกตัวไว้ก่อน เขาน่าจะเป็นนักแข่งผิวสีคนแรกหรือเปล่าครับ อันนี้ไม่ชัวร์ย้ำนะฮะ แต่ที่ชัวร์ๆก็คือน่าจะเป็นผิวสีคนแรกที่เป็นระดับแชมป์โลกใช่ไหม แล้วก็เท่าที่เข้ามาตอนแรกๆเนี่ย ผมเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ย <coughs> น่าจะจำ moment ที่ว่าเขาโดนถากถางไว้เยอะ ก็เพราะอะไรเพราะว่าเขาผิวสีนี่แหละ ทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อคนผิวสีแล้วก็เรื่องของกีฬาเนี่ย เราจะนึกถึงอะไรฮะเราจะนึกถึงกรีฑาใช่ไหมกรีฑาหลายๆประเภทเนี่ย คนผิวสีเขาจะเก่ง ไม่ว่าจะเป็นวิ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรประมาณนั้น <coughs> หรือแม้กระทั่งในเรื่องของบาสเกตบอล อันนี้ก็แทบจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละอะผิวสีอะ หรือแม้กระทั่งฟุตบอลในทุกวันนี้นะฮะสโมสร ระดับไหนก็แล้วแต่นะฮะ อย่างน้อยๆจะต้องมีคนผิวสีอยู่สองคนในนั้นนะฮะอันนี้อย่างน้อยๆนะแต่บางทีมมีสักครึ่งทีมค่อนทีมเลยไปในกว่านั้นก็มี นั่นก็คือเป็นกีฬาของคนผิวสีแต่ถ้าเป็นรถแข่งเนี่ย ทุกคนมองหาแล้วเจอใครไหมเอาเป็นสองล้อก็ได้เป็นสี่ล้อก็ได้ ผมพยายามที่จะมองหามันก็ มันก็ไม่มีฮะ อาจจะมองว่าถ้าสองล้อเนี่ยคนผิวสีเขาอาจจะเป็นคนที่ ตัวใหญ่หรือเปล่าฮะมันก็เลยอาจจะไม่เหมาะก็เลยอาจจะพออธิบายได้พอเข้าใจได้ว่าอ๋อไม่เหมาะกับสองล้อนะ แต่ถ้าเป็นสี่ล้อเนี่ย มันก็ยังยากอยู่จากอดีตจนถึงปัจจุบันใช่ไหมแล้วก็แฮมิลตันก็โผล่มาเนี่ย แล้วโผล่มาปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าโผล่มาแบบพ่อรวยนะฮะ ฝากฝังให้หรือว่ามีกลุ่มทุนมีอะไรสนับสนุนมากมายก่ายกองเหมือนทุกวันนี้นะฮะ แต่ พ่ออาจจะไม่ได้รวยนะฮะแต่พ่อมีอย่างหนึ่งที่สุดยอดจริงๆน่าชื่นชมก็คือ การสนับสนุนการทุ่มทั้งทุกสิ่งอย่างในชีวิตนะฮะเพื่อที่จะให้ลูกชายคนนี้เนี่ยเขาได้ก้าวเข้ามาสู่วงการรถแข่งตั้งแต่เด็ก ครอบครัวเขาก็ไม่ได้สวยหรูสวยงามอะไรนะเท่าที่ผมทราบมาก็คือ พ่อไปทางแม่ไปทางอ่ะ จริงอยู่นะฮะว่าโอเคแหละเขาก็ยังแบบว่าอยู่กับใต้ทั้งพ่อทั้งแม่แหละแม้ทุกวันนี้ก็ตามนะฮะ ในตอนนั้นนะนะใช่ไหม แต่พอบทที่จะแบบว่าก้าวเข้าสู่วงการรถแข่งจริงเนี่ยกลายเป็นผู้เป็นพ่อนะฮะที่ผลักดันจริงๆเรียกว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับเท่าที่ผม เคยอ่านเคยอะไรแล้วก็เขาก็ให้สัมภาษณ์อะไรมาเนี่ยฟังแล้วมันก็ซึ้งนะฮะกับการที่แบบว่า อยู่ในฐานะที่ไม่ได้ร่ำได้รวยนะฮะเราจะต้องแบบว่าอย่างที่ผมบอกไปนะฮะแม้ว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังคงใช้งบประมาณใช้อะไรสูงอยู่เหมือนกันนะกีฬารถแข่งเนี่ยแม้จะเป็นการแข่งระดับโกคาร์ทระดับเด็กระดับเยาวชนอะไรก็แล้วแต่ พ่อก็เต็มที่นะครับ มั่นใจนะว่าลูกชายจะต้องทำให้ได้ ถึงขั้นว่าเหนื่อยยากเพียงไหนยังไงก็ยอม เรียกว่า พาลูกไปลงแข่ง แล้วก็สามารถที่กวาดแชมป์ได้นะครับ แข่งขันกับผู้ใหญ่ก็ยังชนะแล้วก็จนไปเตะตาเอา กับหลายๆทีมในเมื่อก่อนนะฮะซึ่งก็ค่อยๆเป็นไปทีละ step นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าด้วยความที่เป็นนักแข่งผิวสีด้วย พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอแรงกดดันอาจจะเก่งนั่นแหละ คือเอาง่ายๆว่าว่าแฮมิลตันเนี่ยเขามีทั้งพรแสวงและก็พรสวรรค์ครับ ปฏิเสธไม่ได้ฮะว่า พรสวรรค์เนี่ยก็มีอยู่เต็มเปี่ยมแน่ๆละแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีพ่อคอยเติมไฟเขาไม่มีความมุ่งมานะของตัวเองหรือถ้าเขาแบบว่าถอดใจไปก่อนในตอนที่ถูกเรียกว่าเหยียดผิวถูกอะไรต่างๆถูกล้อถูกอะไรมากมายนะฮะ ผมมองว่า ถ้าไม่แกร่งจริงเรื่องของจิตใจนะผมผมว่าก็ไปเหมือนกันแหละหรือไม่ก็อาจจะแบบว่าไม่มีสมาธิไม่ไม่สามารถที่จะเค้นศักยภาพของตัวเองเนี่ยออกมาใช้ในสนามแข่งได้ อาจจะเป็นประมาณนั้นแต่เขาก็ผ่านจุดตรงนั้นมาได้นี่ครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ ก็ควรจะชื่นชมนะ แต่ส่วนเรื่องของการที่จะบอกว่าพอยิ่งใหญ่เป็นแชมป์โลกแล้วจะมีการตุกติกหรือจะมีการอะไรเหมือนกับที่บางท่านบอกอาจจะมีการขับไม่สวยงามเลยอะไรอย่างนี้ ผมว่ามันก็น่าจะมีบ้างนะครับมันก็แล้วแต่เคสแล้วแต่โอกาสไปผมว่านักแข่งทุกคนจะมีโมเมนต์นี้ฮะทุกคน ก็คือไม่ไปทำเขาก็โดนก็ทำมันก็จะสรุปกันอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ากีฬาที่ต่อสู้กันด้วยความเร็วระดับสามร้อยบวกขึ้นไปในทางตรงเนี่ยกับการแพ้ชนะกันแค่เสี้ยววินาทีนะฮะกับการที่จะต้องแบบว่า ถนนก็ไม่ได้ว่ากว้างใหญ่เหมือนถนนอะไรคือพร้อมที่จะเบียดพร้อมที่จะแซะจะอะไรกันได้ง่ายๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะฮะดังนั้นตรงนั้นแน่นอนนะว่าก็ต้องมีทั้งคนที่ชอบคนที่ไม่ชอบแต่ถ้าเราจะพูดถึงสิ่งที่เขาต่อสู้มานะครับเขาก็ต้องทนกับแรงกดดันเขาพิสูจน์ตัวเองนะครับมีมีพรแสวงในการที่จะสาะแสวงหาโอกาสให้กับตัวเองพัฒนาฝีมือเงี้ยผมว่าถ้ามันไม่อคติเกินไปเราก็คงจะชื่นชมเขาได้ในจุดนี้บ้างใช่ไหม กับแชมป์โลกเจ็ดสมัยในตอนนี้ทุกคนมีความเห็นอย่างไรครับว่า จะสามารถที่จะต่อสู้เพื่อสมัยที่แปดได้มากน้อยเพียงใด เพราะอะไรได้ไม่ได้ยังไงก็ เรามาคุยกันหน่อยนะครับในตรงนี้เพราะว่ามีข่าวล่ำข่าวลือต่างๆออกมามากมายก่อนหน้านี้นะว่าเจ้าตัวจะ retire แบบสายฟ้าแลบบ้างจะอะไรอาจจะพอใจกับตรงนั้นตรงนี้ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าไฟในตัวเขายังมีอย่างเต็มเปี่ยมนะยังคงจะต้องการสมัยที่แปดอยู่แต่จะทำได้หรือเปล่า <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตกันไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถิติอื่นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสถิติที่ น่าจะทำลายลงไปได้ยากนะครับตัวเลขสถิติต่างๆคงเล่ากันไม่หวาดไม่ไหวแหละแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่ทำลายแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ชาวเยอรมันนี้ก็คือไมเคิลชูมัเกอร์ได้ก็คือการเป็นแชมป์โลกห้าสมัยติดเนี่ยน่าจะยากอยู่ฮะ เพราะว่าก็พลาดไปในปีที่แล้วเนี่ยผมผมเข้าใจว่า แฮมก็คงไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเป็นแชมป์โลกต่อเนื่องหรอกจากนี้ไปนะจริงๆอาจจะเป็นหรือไม่เป็นอย่างไรแต่จะไปให้ต่อเลยห้าปีเนี่ยโอกาสน่าจะเป็นศูนย์ครับ แต่ถ้าเกิดว่า สมัยที่แปดเนี่ยมันก็ยังพอมีอยู่นะฮะพอมีอยู่หรือจะเป็นสถิติอื่นจำนวนโพลจำนวนชัยชนะจำนวนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสถิติในแต่ละสนามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสแน่นอนจากนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับกับ ทุกสิ่งอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับนักกีฬาผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีอิทธิพลสูงมากในโลกคนหนึ่งถ้าเราจะทุกวงการมารวมกันนะฮะ ผมเชื่อว่ามันก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนหรอกนะฮะ ถ้าในวงการฟุตบอลก็น่าจะเป็นคนนี้น่าจะเป็นคนนี้เราอาจจะชี้หัวได้อ่าถ้าจะเป็นใน วงการเทนนิสวงการสนุกเกอร์วงการ อะไรก็แล้วแต่บาสเกตบอลนะครับวงการ แต่ถ้าเป็นวงการรถแข่งสองล้อสี่ล้อเนี่ยมันก็แบบว่าจำกันได้ง่ายๆแล้วหรือถ้าจะเป็น all new เลย all time เลยนะฮะทั้งเอาทุกประเภทเลยเนี่ยผมก็ว่านี่ก็คือหนึ่งในไอคอนหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพล อาจจะนอกเหนือจากคำว่ากีฬาก็ได้นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ชื่อเสียงด้วยความที่อะไรนะฮะแล้วก็ติดยศท่านเซอร์ติดยศอะไรมาเนี่ยอันนั้นมันก็บ่งบอกนะครับว่า เกียรติยศผลงานที่ทำให้กับตัวเองสร้างชื่อให้กับประเทศบ้านเกิดเนี่ยมันก็ทรงคุณค่าเขาก็เป็นหนึ่งในท่านเซอร์ของหลายๆคนนะครับในอดีตนักแข่งฟอร์มูล่าวันเพราะว่าอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยก็เป็นแหล่งผลิตนักแข่งระดับหัวแถวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนหลายท่านแล้วก็ติดยศท่านเซอร์มาแล้ว แต่ท่านเซอร์ที่อายุยังหนุ่มๆอยู่แล้วที่สำคัญท่านเซอร์เป็นถึงระดับแชมป์โลก ในณตอนที่ติดท่านเซอร์ยังคงลงแข่งอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ moment ที่ง่ายๆนะฮะดังนั้นผมก็เชื่อนะครับว่าอิทธิพลเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักแข่งรุ่นใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมานะครับ การต่อสู้การพิสูจน์ตัวเองการวางเนื้อวางตัวการขับเคี่ยวการแย่งชิงการ มีอะไรก็แล้วแต่ความคิดความอ่านระบบต่างๆที่เรียกว่าอยู่ในตัวของเขาเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่ามันจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยยึดมั่นมาเป็นแบบอย่างได้หรือแม้กระทั่งในอนาคตข้างหน้าซึ่งเรายังไม่ทราบว่าจะกี่เดือนกี่ปีกันแน่เนี่ยว่าถ้าเจ้าตัว retire ไปเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะครับว่าเขายังคงน่าจะเป็นบุคคลที่น่า น่าติดตามนะครับเฝ้าดูว่ายังคงมีอิทธิพลอยู่นะครับกับเส้นทางที่เขาเลือกนอกจาก retire จากรถแข่งแล้วก็จะทำอะไรยังไงกันบ้างมันจะเป็นวงการแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นทำร้านอาหารมีแบรนด์สินค้าของตัวเองหรืออะไร ที่เรียกว่ามีสิ่งที่รอให้เขาทำอยู่หรือเขาทำไปแล้วล่ะในตอนนี้นะครับอ่าเขาทำไปล่วงหน้าเตรียมตัวรอแล้วเหล่านี้น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยยังอยากจะตามต่อที่แน่ก็คือมีผมคนหนึ่งแน่ๆนะครับที่คงจะต้องตามแต่ที่ไม่ต้องตามให้ยาวนานขนาดนั้นก็คือนี่แหละฮะอีกประมาณไม่นานเกินรอหรอกนะครับเราจะได้รู้นะครับว่าเขาจะมีศักยภาพพอที่จะได้ลุ้นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งนะฮะ เอฟ วัน ในเจนใหม่นี้ Mercedes ที่ อาจจะถูกมองว่าได้เปรียบ อะไรต่างๆมามากมายในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มนับหนึ่งใหม่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็อดใจรอกันไว้นะทุกคนลาไปก่อนนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโควิดร้ายแรงเหลือเกินผมอยู่ชลบุรีเนี่ยศรีราชาเมืองที่ผมอยู่ตัวเลขน่าจะเกือบสามร้อยแล้วนะครับโอไมครอนตัวใหม่น่ากลัวจริงๆเป็นห่วงเป็นใยทุกคนเสมอสวัสดีครับ